สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC นะครับร้านเบนออดิโอนะครับ คลิปนี้นะครับวันที่ 27 มกราคมนะครับพศ2569 นะครับกับบรรยากาศยามแลงครับ สินค้ามือสองนะครับเครื่องเสียงมือสองร้านเบนออดิโอนะครับอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ช่วงนี้นะครับฝากประชาสัมพันธ์นะครับให้พี่น้องสำหรับผู้ใดที่อยากจะขายเครื่องเสียงมือสองนะครับผมช่วงนี้ก็ทางร้านเปิดรับซื้อนะครับผมจำนวนมากนะครับเป็นเครื่องเสียงมือสอง รับซื้อทั้งแบบ รายโตนะครับแยกชิ้นลึกแล้วก็ แบบเหมายกชุดนะครับ ผู้ใดที่อยากจะขายยกเลิกกิจการนะครับ หรือว่าอยากจะเปลี่ยนตัวใหม่ก็ทักเข้ามาได้นะครับ โทรศัพท์เบอร์โทรศัพท์ 083 นะครับ 343 2737 นะครับ หรือว่าคันฟังบ่ทันก็เข้าไปเอาอยู่ใต้ล่างคลิปนะครับผมโทรมานะครับคันอยากขายนะครับ ทางร้านเราก็มีบริการรับซื้อฮอดหม่องฮอดบ้านนะครับผม มีทีมงานไปตีราคาประเมินฮอดบ้านนะครับ ผู้ใดสนใจอยากจะขายนะครับช่วงนี้หรือว่าผู้ใดอยากจะหมุนเงินนะครับ เอาเงินไปเฮ็ดอย่างอื่นนะครับ เอาไปทำทุนก็ติดต่อเข้ามาสอบถามกับทางร้านได้นะครับผม คลิปนี้นะครับผมก็ได้เป็น power มือสองนะครับผมเป็น power หน้าไลน์นะครับได้มาตั้งเบอร์3ตัวครับผมได้มาตั้งเบอร์3ตัวนะครับ มีของ NPE ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ของโลเย็นนะครับผมโลเย็น2เครื่องนะครับผม นี่นะครับผมเดี๋ยวผมจะพามารับชมรายละเอียดแต่ละตัวนะครับเนาะนะครับ ตัวนี้เป็นของ power NPE ครับผมเป็น MOSFET แท้นะครับ MOSFET แท้นี่ครับเป็น power amp หน้ามิกหน้าไลน์เฮานี่แหละนี่ครับสภาพสวยๆครับผม สภาพสวยๆเลยนะครับ มีฝา มีหยังครบนะครับก็ผมถอดให้เบิ่งภายในนะครับนี่ครับ ภายในนะครับ ผมเดิมๆนะครับ หม้อแปลงบักใหญ่เลยนะครับ ผมภายในเดิมๆนะครับสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับราคานะครับ ราคาตั้งอยู่5,500นะครับ ผมราคาตั้งอยู่5,500นะครับ แต่ว่าในคลิปนี้ก็มีส่วนลดนะครับ ส่วนลดเหลือนะครับ5,000 บาทนะครับ ผมเหลือ5,000 บาทนะครับสำหรับ NPE ตัวนี้นะครับเนาะนะครับ สวยๆครับ volume ใส่ได้ดีเบิร์ดนะครับ ผมบ่มีขอแขกนะครับ ใส่ได้ดีเบิร์ดเลยนะครับ พร้อมใช้งานนะครับซื้อไม่นะหมื่นกว่าบาทครับพี่น้องนะครับ ตัวนี้ประหยัดไปหลายบาทเลยนะครับ ราคาเพียง 5,000 บาทนะครับ ราคาเพียง 5,000 บาทนะครับสำหรับ NPE ตัวนี้เด้อนะครับ มีตัวเดียวครับผมผู้ใดอยากจะได้นะครับเอาไว้ใช้งานก็โทรติดต่อเข้ามาเลยนะครับ ผมเบอร์โทรศัพท์ 083343 นะครับ 2737 นะครับร้านเบนออดิโอนะครับ อันนี้ฝามันนะครับด้านหลังแบบนี้เลย ประมาณนี้ครับผม ตัวที่1นะครับ มาเบิ่งตัวที่2ครับผมนะครับ ตัวนี้เป็นของโลเยนนะครับโลเยนนะครับ เป็น MOSFET เหมือนกันนะครับ MOSFET เหมือนกัน 350 วัตต์นะครับ ตัวนี้ MOSFET แท้คือกัน 350 วัตต์นะครับ ราคาตัวนี้นะครับ ราคาตั้งอยู่4,500ครับส่วนลด500 บาท เหลืออยู่ 4,000 บาทนะครับ ผม เหลืออยู่ 4,000 บาทนะครับ ตัวนี้ครับ volume ใส่ได้เบิร์ดนะครับ ผมบ่มีขอแขกนะครับบ่มีขอแขกใส่ได้ปกตินะครับ ผม พวกนี้ใส่ได้เบิร์ดเลยนะครับ เสียบไม้ได้ทั้งเบิร์ด1 2 3 4เสียบไม้ได้4ตัวครับ แล้วก็ aux in นะครับ aux in อีก2อันนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ราคา 4,000 บาทนะครับ ผม 4,000 บาทนะครับนี่ครับด้านภายในก็แบบนี้เลย นะครับเดิมๆนะครับเดิมๆนี่เดิมๆเลยหม้อแปลงเดิมทรานซิสเตอร์เดิมนะครับ พวกนี้ก็เดิมหมด แบบนี้เลย นี่ครับด้านหลังนะครับ นี่เลยนะครับพัดลมตัวใหญ่ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็จุดเสียบสายนะครับแล้วก็ฟิวส์2ตัว นี่ครับสายก็ยังเดิมๆนะครับมาเบิ่งตัวที่2ครับผมตัวที่2นะครับตัวนี้เป็นโลเย็นคือกันนะครับผมกำลังวัตต์350 วัตต์เท่ากันนะครับแต่ว่าตัวนี้กับตัวนี้มันแตกต่างกันยังไงครับนี่ครับตัวนี้ก็คือมันจะ ใส่ไฟหม้อแบตได้นะครับผมรองรับไฟ24โวลต์นะครับสำหรับงานโฆษณาหาเสียงหรือว่าเขาจะไปขึ้นรถนะครับใส่กับแบตเตอรี่ได้นะครับ24โวลต์ได้แล้วก็เป็นไฟฟ้าได้นะครับสังเกตภายในจะมี2หม้อแปลงนะครับ มี2หม้อแปลงอันนึงจะเป็นหม้อแปลง12 24โวลต์นะครับอันนึงจะเป็นหม้อแปลง220โวลต์นะครับ ต่างจากตัวนี้ครับตัวนี้220โวลต์นะครับใส่หม้อแบตบ่ได้นะครับแต่ว่าตัวนี้ใส่ได้ทั้งไฟบ้านนะครับแล้วก็ทั้งไฟหม้อแบตนะครับด้านหน้าคือกันครับด้านหน้าคือกันเหมือนกันเลย ประมาณนี้ครับผมตัวนี้ราคาตั้งอยู่ 4,500นะครับผมนะครับ4,500ตัวนี้ผมลดให้500นะครับเหลือเพียง 4,000 บาทนะครับเหลือเพียง 4,000 บาทนะครับ มาเบิ่งด้านหลัง นี่ครับอันนี้ภายในก่อน ครับ ภายในแบบนี้เลยเดิมๆด้านหลังก็จะนี่ครับอันนี้เป็นปลั๊ก220โวลต์นะครับตัวนี้ก็จะเป็นจุดเสียบแบตเตอรี่24โวลต์นะครับตัวนี้ก็จะเป็นซ็อกเก็ตเสียบลำโพงนะครับพัดลม ประมาณนี้ครับผม ผู้ใดสนใจนะครับอยากได้ตัวใดอยากได้แบบ สองระบบหรือว่าอยากได้แบบระบบเดียวหม้อแปลงง่ายก็เลือกเอานะครับเลือกเอานะครับราคาเท่ากันนะครับเครื่องละ 4,000 บาทนะครับมี2เครื่องนะครับแล้วก็เครื่องนี้ 5,000 บาทนะครับมีเครื่องนึงนะครับอันนั้นฝาของเครื่องนี้อันนี้ฝาของเครื่องนี้ครับผม ประมาณนี้เลยครับ ผู้ใดสนใจตัวใดก็ติดต่อนะครับแอดไลน์กับ ID 0833432737 นะครับแล้วก็เบอร์โทร 0833432737 นะครับร้านเบนซ์ออดิโออำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม